ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะเจอกันได้ทุกวันเลยนะนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลโดยผมอะจอร์ดดูบอลหลังบ้านนะครับ ผมก็อยากฝากนะครับช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage นะดูบอลหลังบ้านหรือที่ลิงก์นะครับข้างล่างนะ แล้วก็ที่ YouTube อะดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกริ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ เมื่อวานครับเราได้วิเคราะห์ไปที่คู่ของ เลสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับนาโปลีฮะเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ แล้วก็เป็นฝั่ง นาโปลีครับไล่ตีเสมอเลสเตอร์ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับโดยเลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำเร็วมากครับและนาโปลีมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับต้องเรียกได้ว่าเกือบไปแล้วฮะครับก็คู่นี้ทางเราได้วิเคราะห์ไว้ว่าให้อยู่รองนาโปลีราคาปอนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยก็ถือว่า กินมาหนึ่งหูนะครับได้มาครึ่งหนึ่งนะครับก็ถ้าใครที่ตามก็ขอให้เฮงๆครับผมนะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมขอหยิบยกคู่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับสาริกาดงเจอกับยุงทองฮะลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงครับเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะฮะเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันหน่อยฮะ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้นะครับเริ่มต้นฤดูกาลไปสี่นัดเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับลีดส์อยู่อันดับสิบเจ็ดครับแข่งไปแล้วสี่นัดครับเสมอไปสองแพ้ไปสองมีสองคะแนนครับส่วนนิวคาสเซิลนะแข่งไปแล้วสี่นัดเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมครับมีอยู่หนึ่งคะแนนเรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยครับผลงานที่เจอกันของทั้งสองทีมครับสำหรับ Head to Head ในคู่นี้นะครับนับย้อนกลับไปหกนัดหลังสุดที่เจอกันครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลครับชนะไปสองครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมแล้วก็ทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดฮะสามารถเอาชนะไปได้สามเกมครับและเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นนิวคาสเซิลนะเปิดบ้านแพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดไปสองประตูหนึ่งนะฮะพูดง่ายๆว่าสามนัดหลังสุดลีดส์เนี่ยยังไม่แพ้ให้นิวคาสเซิลเลยนะครับ เรามาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ฤดูกาลนี้ครับแข่งพรีเมียร์ลีกไปแล้วสี่เกมนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้ไปถึงสามนะเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็มีเกมที่เสมอกับเบอร์ลี่ไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ในการดวลจุดโทษนะครับเป็นศึกลีกคัพนะครับผมส่วนลีดส์ยูไนเต็ดฮะเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วสี่เกมครับนะฮะก็เป็นการเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนเกมลีกคัพหรือคาราบาวคัพนะก็เป็นการชนะครูเล็กซานดราไปนะครับก็ พูดง่ายว่าห้านัดของลีดส์ยังมีชนะอยู่หนึ่งนัดนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลครับนะฮะเราไปไล่เช็คตัวผู้เล่นบาดเจ็บกันนะก็จะมีมาตินดูบัฟกานะครับจอนโจเชลวี่คัลลัมวินสันแล้วก็พอนดัมเมตนะส่วนในรายที่ต้องรอเช็คความฟิตครับจะมีฮาเวียร์มากินโยโจเซฟวิลล็อกไลอันเฟเซอร์แล้วก็เคเลนคาร์คครับผม สำหรับวันนี้นิวคาสเซิลครับภายใต้การคุมทีมของสตีฟบูธเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมช่วงแรกๆที่สตีฟบูธทำได้ดีนะในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนที่จะโดนแมนยูถลุงไป สี่หนึ่ง นะครับ แล้วตัวที่ป่วนแมนยูได้อยู่หนึ่งตัวคือจะเป็นชองแรงแม็กซิแมงนะนะครับขนาดนิวคาสเซิลนะฮะเล่นแผนตั้งรับนะครับก็แม็กซิแมงยังไปสร้างความปั่นป่วนให้แมนยูได้นะครับนะบอกว่าตัวนี้อันตรายพอได้เลยนะครับและผู้เล่นในลึกหนึ่งคนก็คือโจเซฟวิลล็อกอาจจะต้องรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็ตรงกลางครับวันนี้จะใช้ไอแซคเฮเดนนะคอยเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนทีมเยือนครับลีดยูไนเต็ดนะเราไปไล่ดูตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บกันหน่อยครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของลีดครับก็จะมีอดัมฟอร์ชอฮะดิเอโกยอเรนเต้แล้วก็โรบินกอชครับในรายของพาสกาลสเตาเนี่ย จะติดโทษแบนนะครับความพร้อมของลีดโดยรวมครับวันนี้ฮะภายใต้การคุมทีมของมาเซโลเบียลซาต้องบอกว่านัดที่แล้วเนี่ยพลาดท่าให้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูสามนะนะครับสกอร์นี่ก็ค่อนข้างจะขาดลอยนะครับแล้วก็ต้องมาเสีย ปาสกาลสเตาเนี่ยที่ต้องโดนโทษแบนใบแดงนะครับต้องบอกว่าเกมนั้นเนี่ยลีดสู้ไม่ได้เลยนะครับผมส่วนในวันนี้ลีดมีลุ้นอาจจะส่งตัวริมเส้นตัวใหม่อย่างแดนเจมนะหรือแดเนียลเจมที่ได้มาจากแมนยูนะครับลงเล่นในวันนี้นะครับแล้วก็ตัวหลักๆเนี่ยก็จะใช้แพทริกแบมฟอร์ดยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีแผงกลางเนี่ยคาวินฟิลิปเป็นตัวคอยสกรีนให้กองหลังนะครับแล้วก็ตัวมี แล้วก็จะมีตัวทีเด็ดอย่างลาฟินยาแล้วก็แจ็คแฮริสันเนี่ยเป็นตัวขึ้นเกมลุกนะครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้งสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลนะคาดว่าจะมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูก็ยังคงใช้เฟดดี้วูดแมนครับแนวรับห้าคนครับวันนี้จะใช้ฮาเวียร์มาคินโยเฟเดริโกเฟรนันเดสจามาลลาเซลและฟาเบียชาฮะฝั่งซ้ายจะใช้แมตต์ลิชี่นะครับตรงกลางสี่คนครับจะมีมิเกลอัลเมรอนครับโจเซฟวิลล็อกไอแซคเฮเดนแล้วก็เจลลินตันนะโดยทิ้งหน้าเป้าก็จะเป็นอลังแชงแม็กซิแมงนะครับผมส่วนลีดครับจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูก็จะใช้อิสลองเมซิเย่นะครับแนวรับสี่คนครับจะใช้สจวตดักลาสลูกไอลิงเลียมคูเปอร์แล้วก็จูเนียร์ฟิโป้นะครับกลางรับครับจะใช้คาวินฟิลิปครับส่วนแผงกลางสี่คนครับนี้จะใช้ลาฟินยาโรดิโกโมเรโนมาเตอุสคริชแล้วก็แจ็คแฮนดิสันครับโดยจะทิ้งหน้าเป้าอย่างแพทริกแบมฟอร์ดครับลงล่าตะข่ายนะครับผม เรามาดู key man ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านนะผมยกให้เป็นอลองแชงแม็กซิแมงนะนะครับที่จะเป็น key man เนี่ย พาให้นิวคาสเซิลเนี่ย มีโอกาสที่จะยิงประตูทีมคู่แข่งได้เราจะมีตัวสอดแทรกที่น่ากลัวอย่างมิเกลอเมรอนกับเชอรินตันนะครับที่จะสร้างความปั่นป่วนให้ในแผงหลังของลีดนะครับส่วนฝั่งของลีดครับวันนี้ฮะผมมองว่า key man ของลีดจะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดครับนะครับแล้วก็ จะมีตัวสร้างสรรค์เกมก็จะเป็นลาฟินยาครับแล้วก็จะเป็นแจ็คแฮร์ริสันนะครับโดยจะมีตัวปัดกวาดทำลายเกมคู่แข่งก็จะเป็นเควินฟิลิปนะครับผม เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันบ้างครับวันนี้ครับ เกมวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย ฟอร์มบูค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะนะครับซึ่งสตีฟ บรูซเนี่ยอาจจะต้องเน้นตรงกลางและแผงหลังเป็นพิเศษเพื่อที่จะไม่ให้เสียประตูง่ายนะครับโดยอาจจะ เล่นเกมรับและรอโต้กลับกลับกันนะลีดฮะวันนี้คาดว่าจะมาเล่นเพื่อเอาแต้มในสไตล์ของลีดนะครับซึ่งลีดเนี่ยเป็นทีมที่บุกแหลกใส่คู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับภายใต้การนำทีมของมาเซโล บิเอลซ่าเนี่ยพูดง่ายๆว่าไม่ว่าเจอทีมเล็กทีมใหญ่ฮะลีดบุกแหลกตลอดเลยครับ จากตัวผู้เล่นที่จัดและแผนผังที่ออกมานะครับทางเว็บฮูสกอร์ได้วางไว้ว่าให้เจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลถึงห้าตัวเลยนะนะครับก็ต้องลองดูว่าถ้าสตีฟ บรูซจัดแบบนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นรับและรอโต้กลับเพราะฉะนั้นในเกมวันนี้เนี่ยผมมองว่าภาพรวมๆลีดดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ย จาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นลีดต่อปอนะครับ จาก rate ราคานี้เนี่ยผมขอฟันธงไปที่ทีมเยือนครับลีดยูไนเต็ดนะฮะเด็ดชัยกลับบ้าน นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับนะฮะก็ผมอะจอร์ดดูบอลหลังบ้านนะไปฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้านนะครับแล้วก็ YouTube ดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับและถ้าหากผิดพลาดประการใดเนี่ยทางผมและทีมงานต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ